เปิดเรื่องที่ทุกคนอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Avatar ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์แอนิเมชันแต่เป็นภาพยนตร์ที่คนแสดงจริงๆครับ โดยการถ่ายทำเนี่ย Avatar นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนแสดงและ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ ซี จี ไอ ช่วย โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า The Volume จับหน้าตา ท่าทาง การแสดงออก ซึ่งรวมถึงแววตาและรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตา หรือการเกร็งของริมฝีปากของนักแสดงก็สามารถเห็นได้อย่างละเอียดยิบครับ ซึ่งเทคโนโลยี The Volume นี้นะครับ พัฒนาร่วมกันโดยตัว JamesCameron กับ Vince Pass และ Weta Digital Works นะครับ ช่วยกันทำงานเพื่อผลิตภาพ Special Effects สุดอลังการ เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ ซี จี ไอ เข้ามาช่วยเยอะมากๆ บางฉากเนี่ยนะครับใช้เวลา Export ยาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ และสัตว์ทั้งหลายนะครับที่เราเห็นในภาพยนตร์ Avatar นะครับใช้นักออกแบบมากกว่า ยี่สิบ คนครับ เพราะว่า JamesCameron เนี่ยต้องการให้สัตว์ในโลกของ Pandora เนี่ยมีความ make sense ครับและมีชีวิตจริง ๆ เลยในภาพยนตร์ครับ และนี่นะครับคือความพิถีพิถันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าใช้เวลาคุ้มค่าเหมือนกันครับกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลครับ